สิทธิประโยชน์พิเศษที่ไม่เหมือนใคร เมื่อผ่อนรถมอเตอร์ไซค์กับ Summit Capital Leasing วันนี้ ทั้งประกันรถหายและอุบัติเหตุส่วนบุคคล คุ้มครองสูงสุด 200,000 บาท บริการช่วยเหลือบนท้องถนน 24 ชั่วโมง และเบอร์ call center พิเศษ เอกสิทธิ์เฉพาะลูกค้า Summit Capital Leasing เท่านั้น เงื่อนไขและระยะเวลาของโปรโมชั่นเป็นไปตามที่บริษัทกำหนด
ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ Royal Enfield ในการแนะนำรถมอเตอร์ไซค์2รุ่นใหม่ นั่นก็คือ Interceptor 650 และ Continental GT 650 ซึ่งได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ 1 พฤศจิกายน พศ 2566 โดยเป็นการปรับเปลี่ยนสีสันใหม่ของปี 2023 และมีการปรับเปลี่ยนชิ้นส่วนต่างๆ บนตัวรถหลายจุดด้วยกัน ย้อนหลังกลับไปเมื่อ 5 ปีที่แล้ว Royal Enfield ได้เปิดตัวทั้งสองรุ่นพร้อมกัน เมื่อวันที่ 26 พฤศจิกายน พศ 2561 และเปิดให้จับจองอย่างเป็นทางการในงาน Motor Expo 2018 ระหว่างวันที่ 30 พฤศจิกายน ถึง 10 ธันวาคม พศ 2561 บทสรุปของงานครั้งนั้นก็คือ Royal Enfield ได้สร้างปรากฏการณ์ยอดจับจองถล่มทลายเกินความคาดหมาย ทั้ง Interceptor 650 และ Continental GT 650 ที่มีราคาย่อมเยาเริ่มต้นที่ 213,000 บาท ในรุ่นของ Interceptor 650 ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อครับว่า การเปิดตัวของทั้งสองรุ่น ได้ส่งผลกระทบอย่างรุนแรงต่อ Triumph ที่เคยร้อนแรงมาก่อนหน้านั้น แต่หลังจากที่ Royal Enfield ได้นำเสนอทั้งสองรุ่นในราคาที่เหมาะสมไม่แพงจนเกินไป ยอดขายก็เทมาที่ Royal Enfield อย่างมากมายตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา จากตัวเลขการขายต่อปีไม่ถึง 1,000 คัน ก็กลายมาเป็น 1,000 กว่าคัน และ 2,000 คันต่อปีในปี 2564 มาถึงปัจจุบันนี้ Royal Enfield ยังคงทำสถิติยอดขายสูงสุดในกลุ่มของแบรนด์พรีเมียม โดยคาดว่าปีพศ 2566 นี้ Royal Enfield จะมียอดขายสูงสุดอันดับหนึ่งด้วยตัวเลขกว่า 4,000 คัน ซึ่งส่วนหนึ่งของความสำเร็จก็มาจากรถมอเตอร์ไซค์ของทั้งสองรุ่น โดยเฉพาะ Interceptor 650 นั้น มันคือสปอร์ตคลาสสิก ไฟหน้าทรงกลม ถังน้ำมันทรงหยดน้ำ เบาะนั่งตอนเดียวยาวๆ บวกกับเครื่องยนต์ที่มีการออกแบบดีไซน์ได้อย่างสวยงามลงตัวสำหรับ Interceptor 650 รุ่นใหม่ มีการปรับเปลี่ยนไฟหน้าเป็นแบบ LED ด้านบนมี 3 ดวง ด้านล่างก็มี 3 ดวง ขณะที่ไฟหน้าของเก่าเป็นไฟหน้าทรงกลมธรรมดาหลอดไส้ จุดที่มีการปรับเปลี่ยนน่าสนใจก็คือ การเปลี่ยนจากวงล้อซี่ลวดมาเป็นวงล้อแม็กแบบ 6 ก้านตรง และเปลี่ยนประกับสวิตช์แฮนด์แบบอลูมิเนียม เช่นเดียวกับ Super Meteor 650 มีการติดตั้งช่องเสียบ USB สำหรับชาร์จแบตเตอรี่มือถือ ท่อไอเสียพ่นสีดำทั้งใบ ขณะที่โช้คอัพหลังคู่แก๊ส มี sub tank สีทองแบบ piggyback ของเดิมก็มีเช่นกัน พื้นฐานเครื่องยนต์เป็นแบบ 2 สูบเรียง Single Overhead Camshaft ระบายความร้อนด้วยอากาศและ oil cooler เพลาข้อเหวี่ยงแบบ 270 องศา ปริมาตรจริงอยู่ที่ 647.95 ซีซี อัตราส่วนกำลังอัด 9.5 ต่อ 1 ให้กำลังสูงสุด 47.4 แรงม้า ที่ 7,250 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด 52.3 นิวตันเมตร ที่ 5,250 รอบต่อนาที สำคัญที่สุดก็คือว่า มันให้แรงบิดที่สูงถึง 80% ที่รอบเพียง 2,500 รอบต่อนาทีเท่านั้น นั่นก็หมายความว่ามันให้แรงบิดในรอบที่ต่ำมาก เน้นอัตราเร่งในช่วงต้นช่วงกลางที่ดีเยี่ยม ขับขี่ในเมืองก็สบายๆครับ ความเร็วสูงสุดที่ผมเคยทำได้อยู่ที่ประมาณ 165 กิโลเมตรต่อชั่วโมง จุดเด่นที่ทำให้รถทั้งสองรุ่นมีความสวยงามลงตัวอย่างยิ่งก็คือ การออกแบบโครงสร้างตัวถัง เฟรมเหล็กกลม ทรงเปลคู่ ที่สามารถวางเครื่องยนต์ไว้ได้อย่างสมดุล มีช่องว่างระยะห่างที่ลงตัว โช้คอัพหน้าเป็นแบบ telescopic ขนาดแกน 41 มิลลิเมตร ช่วงยุบ 110 มิลลิเมตร โช้คอัพหลังคู่แก๊ส sub tank สีทอง ปรับสปริง preload ได้ 5 ระดับด้วยกัน มีช่วงยุบ 88 มิลลิเมตร ดิสเบรกหน้าของ ByBre 2 ลูกสูบ ขนาดจาน 320 มิลลิเมตร ABS 2 Channel ของ Bosch ดิสเบรกหลัง 1 ลูกสูบ ขนาดจาน 240 มิลลิเมตร ยางหน้าหลังเท่าเดิมครับ 100/90 18 นิ้ว ยางหลัง 130/70 วงล้อ 18 นิ้ว เพียงเปลี่ยนจากล้อซี่ลวดเป็นล้อแม็กเท่านั้นครับ ทุกคนทราบดีอยู่แล้วครับว่า Continental GT 650 นั้น มันคือมอเตอร์ไซค์สปอร์ตแบบ cafe racer ซึ่งจะมีดีไซน์ถังน้ำมันที่แตกต่าง และมีตูดมดที่เพิ่มความเป็น cafe racer อย่างเต็มตัว รุ่นนี้คนซ้อนจะไม่ค่อยชอบมากนัก เพราะว่ามันซ้อนไม่ได้ หรือถ้าซ้อนได้ก็ต้องแนบชิดติดหลังกันเลยทีเดียวครับสำหรับราคาค่าตัวของ Continental GT 650 ถ้าเป็นสีเขียวสีแดง 252,900 บาท สี Duke Deluxe 255,900 บาท สีน้ำเงินและสีเทา 262,900 บาท และสีถังชุบโครเมียม 263,900 บาท ส่วนรุ่น Interceptor 650 สีเขียวแดงอยู่ที่ 243,900 บาท สี Sunset และก็ Black Pearl 246,900 บาท สีดำและสีน้ำเงิน 253,900 บาท และสีโครเมียมรุ่น Mark II 254,900 บาท นับเป็นความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ของ Royal Enfield ตลอดช่วงเวลา 5 ปีที่ผ่านมา ตั้งแต่มีการเปิดตัวของทั้งสองรุ่น โดยเฉพาะตัว Interceptor 650 ได้สร้างสถิติยอดขายถล่มทลายไปทั่วโลก ทั้งในยุโรปก็มียอดขายที่สูงมาก ติดอันดับต้นๆ มันคือสัญลักษณ์และความคลาสสิกอย่างแท้จริงของ Royal Enfield มันทำให้ใครหลายคนไม่จำเป็นต้องเสียเงินแพงๆ เพื่อขี่ Triumph หลายคนเปลี่ยนใจ เพราะว่า Interceptor 650 นั้นถูกกว่าครึ่ง และมีค่าดูแลรักษาที่ต่ำกว่ามาก ก็ไม่น่าแปลกใจนะครับว่า ในขณะที่ยอดขายของ Royal Enfield ปรับตัวสูงขึ้น แต่ว่า Triumph นั้นปรับตัวลดลงทุกปี โดยยอดขายปรับตัวสวนทางกันตลอดช่วง 5 ปีที่ผ่านมา ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อครับว่านี่คือความจริง และล่าสุดการเปิดตัวรุ่นที่ 3 ของตระกูลเครื่องยนต์ 2 สูบเรียง ก็คือรุ่น Super Meteor 650 กำลังร้อนแรงเป็นอย่างมากในเวลานี้ เรื่องราวของมันจะเป็นอย่างไร เราจะมาติดตามความเคลื่อนไหวกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ
ผ่อนรถมอเตอร์ไซค์กับ Summit Capital Leasing วันนี้ ได้ร่วมปลูกป่าชายเลน คืนอากาศบริสุทธิ์เพื่อโลกที่สวยงามยั่งยืน